สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่นิยาย WIN-U Channel นิยายเสียงรายวันที่จะพาท่านไปเพลิดเพลิน กับเรื่องราวในงานเขียนใหม่ๆกันอย่างจุใจ สำหรับวันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังเรื่อง ทายาทมัจจุราช ร้อยภพพันชาติก็ไม่อาจขาดเธอ โดยใน อี พี สิบห้า จะนำเสนอในตอน รวบยกแก๊ง ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังกันได้เลยครับขณะที่ไตรภูมิเข้าไปนั่งในรถ และทิวาหันกลับเดินอ้อมมานั่งยังที่นั่งคนขับ ก็บังเอิญกลุ่มโจรค้ายาบ้าที่เคยไล่ยิงเขาขับรถผ่านไป หนึ่งในจำนวนนั้นเห็นก็จำได้ทั้งไตรภูมิและทิวา จึงสั่งให้ลูกน้องชะลอรถแล้วจอดลงไม่ไกล พวกมันรอให้รถของไตรภูมิขับผ่านไป ก่อนจะขับตามไปห่างๆ นายคะ มีคนขับรถตามเรานะคะราตรีเอ่ยขึ้นเฉพาะเสียง ด้วยร่างของเธอไม่อาจแสดงได้ชัดเจนในตอนกลางวัน ไตรภูมิหันไปมอง สายตาประสานกับนายทวาร เป็นกลุ่มคนร้ายที่ยิงกับเราเมื่อวันก่อนครับนาย ไตรภูมิจึงมองไปก็ได้ยินการพูดคุยของคนกลุ่มนี้อย่างชัดเจน ตามมันไปห่างๆ พอได้จังหวะแล้วเองขับไปขวางมันเลย แล้วพวกเราค่อยลงไปจับมันขึ้นมาบนรถ อย่าให้มันตายนะไม่งั้นเราไม่ได้เงินคืนแน่ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้สำนึกเลย จะเอายังไงกันดีคะท่าน ราตรีหันไปถามนายทวาร ที่วามองตามผ่านกระจกมองหลัง ไตรภูมิจึงวางแผน นายทวารและสองผู้สาวเห็นดีด้วย จากนั้นทิวาจึงขับรถไปเรื่อยๆอย่างไม่รีบเร่ง รอจนกระทั่งรถคันนั้นต้องแซงหน้าไป ระหว่างนั้นทิวาจึงยกนิ้วกลางให้พวกมัน ไตรภูมิอดขำไม่ได้ นายหัวเราะอะไรทิวาเหรอเจ้าคะ ไตรภูมิยังคงขำ นี่ทิวา เธอไปเอาสัญลักษณ์นี่มาจากไหน เธอเกิดทันหรือไง ทิวาเขินจนหน้าแดง ราตรีจึงชะโงกหน้ามาจากด้านหลัง อันนี้อยู่ในข้อสอบด้วยนะคะนายท่าน พวกเราต้องศึกษาพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของพวกมนุษย์ทุกอย่างข้อสอบข้อนี้ราตรีกับทิวาก็ยังเคยสอบตกเลยเจ้าค่ะ เพราะดันไปยกนิ้วชี้แทน ไตรภูมิหัวเราะจนตัวเอน มองไปทางทิวาซึ่งยังอายอยู่ เหรออย่างนั้นเหรอทิวา เธอไปสอบกับราตรีมาด้วยหรือเปล่า หล่อนพยักหน้าสะบัดผมเล็กน้อย สอบค่ะนายท่าน ตอนนั้นวิญญาณที่ผ่านเกณฑ์มาสอบกันเยอะ มีตั้งหลายตนที่ถูกลงโทษให้กลับไปยังแดนล่าง อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะเขาถามขึ้นด้วยความสงสัย เธอจึงตอบทั้งที่ยังขำไปด้วย แม้จะยังไม่ได้คำตอบแต่ไตรภูมิก็ขำนำก็พวกมันมาลอกที่วาที่วาก็ทำไม่ได้ กะว่าจะลอกคนอื่นเหมือนกันแต่ไม่ได้จังหวะ พอดีผู้คุมของท่านนายทวารมาเห็นเข้า พวกนั้นเลยต้องถอยกลับไปอยู่ภูมิเดิมเจ้าค่ะ เขาขบขันกับเกณฑ์การสอบของนรกภูมิ มองไปทางนายทวาร พวกท่านนี่ก็เหลือเกินนะของแค่นี้ให้ผ่านๆไปก็หมดเรื่องแล้ว ไม่เห็นต้องลงโทษรุนแรงอะไรขนาดนี้เลย นายทวารส่ายหน้าไม่ได้ครับนายท่าน ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละที่ทำให้มนุษย์เสียคนในโลกของเราทุกอย่างต้องบริสุทธิ์ชัดเจนครับ ไม่งั้นก็จะเป็นทุนเลวติดตัววิญญาณไป พอไปเกิดก็ยังเอาสันดานขี้โกงพวกนี้ติดตัวไปอีก เราปล่อยให้ผ่านไปไม่ได้หรอกครับนายท่าน เขามองไปทางรถคันนั้นเห็นคนที่นั่งอยู่ภายในกำลังขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน มองมายังทิวาอย่างโกรธแค้น จนกระทั่งทิวาเห็นซอยเปลี่ยวด้านหน้าจึงเลี้ยวเข้าไป ไตรภูมิหันไปก็เห็นรถคันนั้นเบรก แล้วถอยหลังทันทีก่อนที่มันจะขับตามเข้ามาอย่างกระชั้นชิด ทิวาหมุนพวงมาลัยขวางกลางถนนในซอย รถคันนั้นจอดลงก่อนที่ทุกคนจะวิ่งออกมานับรวมได้สี่คน พวกแกใช่ไหมที่ไปเอาเงินที่พวกเราทำหล่นไว้แล้วหนีออกมา ทิวาเปิดประตูลงแล้วยืนพิงตรงบังโกลหน้า แม่เจ้าโว้ยสวยเสียด้วย นุ่งกางเกงสลัดเปรี้ยเลย อย่างนี้คงปล่อยไม่ได้ซะแล้ว หนึ่งในนั้นที่ดูจะเป็นหัวหน้าเอ่ยขึ้น แล้วไอ้นั่นล่ะลูกพี่ ไอ้นั่นแหละตัวดีเป็นคนหิ้วเป้แล้วขับรถออกไป แล้วพวกมันก็เดินเข้ามาใกล้จวนจะเข้าถึงตัวคนที่เป็นลูกพี่ก็ถลันเข้ามาข้างหน้าจากแรงถีบของราตรีที่พวกมันไม่เห็นตัว ทิวาซึ่งยืนอยู่ยกปลายเท้า รองเท้าบูทขึ้นเสยงัดจนมันสลบกลางอากาศไปในทันที อีกสามคนที่เหลือแม้จะนึกแปลกใจแต่ก็วิ่งเข้ามา แล้วร่างของคนทั้งสามก็ลอยจากพื้นไปราวสองเมตรก่อนจะหล่นลงมาร้องโอดโอย นายทวารยืนกอดอกหัวเราะจนคนพวกนั้นต้องปิดหู เอาละเจ้าคนนี้มานี่ ราตรีดึงคอเสื้อขึ้นมาก่อนตบซ้ายขวาจนเลือดกลบปากฟันร่วงไปหลายซี่ แก เธอชี้หน้า ไปแก้ผ้าไอ้พวกนั้นให้หมดทุกคนเลย หนึ่งในคนร้ายยืนลังเลจนนายทวารนึกหมั่นไส้จึงถีบจากด้านหลังจนมันขมำไปข้างหน้า ทิวาง้างเท้ามันรีบเบรกตัวเองเพราะเห็นตัวอย่างมาแล้ว ถึงอย่างนั้นก็หันมาข้างหลังมันขยี้ตาเพราะไม่เห็นใคร แล้วเสียงของราตรีก็ดังขึ้น เร็วให้ว่อง จับพวกแกแก้ผ้าให้หมดไม่งั้นแกตายแน่ มันยังลังเลทิวาจึงเดินเข้าไปแล้วหวดแข้งใส่ไม่นับจนมันสะบักสะบอม ก่อนจะยกมือขึ้นขอร้อง มันคลานไปหาเพื่อนแต่ก็ถูกเพื่อนถีบออกมาจนราตรีต้องเข้าไปเหยียบอกจนร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้ จากนั้นเสื้อผ้าของมันจึงหลุดออกมา แกด้วยถอดเสื้อแกเดี๋ยวนี้ มันส่ายหน้าแต่พอทิวาง้างแข้ง ก็ต้องรีบถอดออกอย่างร้อนรน ไตรภูมิจึงถามขึ้น พวกแกมีกันเท่านี้เหรอ แล้วที่ไม่มาด้วยล่ะอยู่ที่ไหนกัน คนเจ็บตัวมากสุดรีบบอกขึ้น ตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่านี้ครับนอกนั้นยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ ฉับพลันนั้นเองพวกมันก็แทบสิ้นสติ เมื่อเห็นใบหน้าที่วาจากสวยงามเปลี่ยนเป็นสยดสยองน่ากลัว โอ้ยอะไรกันนี่ อย่าอย่าทำผมนะครับ ที่วาเดินเข้าหาทำท่าจะบีบคอมัน มันพยายามถเลือกถลายตัวเอง จนเนื้อตัวขึ้นเป็นปื้นแดงจากการเสียดสีของถนนปูน ทิวาจึงพูดออกไปขณะที่สภาพหน้ายังน่ากลัวเช่นเดิม พวกแกต้องเลิกทำชั่วให้หมด นับจากนี้ไปบวชซะ ถ้าไม่บวชพวกแกจะต้องตายอย่างทรมาน ถึงจะเจ็บปวดแต่ความหวาดกลัว แต่หนึ่งในนั้นก็ยังถามออกมา แล้วลูกเมียผมจะเอาอะไรกินล่ะครับ ยิ่งตอนนี้ด้วยยิ่งลำบาก ผมยังบวชไม่ได้หรอกครับ ไตรภูมิจึงพูดขึ้น แกอยากจะบวชหรืออยากจะตายให้เลือกเอา ถ้าเลือกอย่างหลังก็จะจัดการให้จะได้จบๆไป มันส่ายหน้ายังหวาดกลัว ยิ่งเห็นไตรภูมิร่างกายแดงไปทั้งตัวก็หวีดร้องราวกับผู้หญิง บวชครับบวชครับผมจะไปบวชครับมันหันไปทางเพื่อนทุกคนพยักหน้ากันทั่วทั่ว ไตรภูมิพูดขึ้นมาอีก บอกจะไปบวชก็ต้องบวชจริงๆนะ ถ้าพรุ่งนี้ยังเห็นพวกแกลอยนวลอยู่รับรองว่าหนักแน่ เขาจ้องตามันอย่างน่ากลัวจนพวกมันลนลานร้องขอชีวิต อย่าครับอย่าทำพวกผมเลยครับแค่นี้ก็ยังไม่รู้จะไปบอกลูกพี่ยังไงแล้วไตรภูมินึกเอะใจอ้าวไหนบอกเหลือเท่านี้ไง งั้นพาไปหาลูกพี่แกเลย ชายคนนั้นถึงกับรีบปิดปากตัวเองแล้วร้องออกมาอย่างแค้นใจที่เผลอหลุดปากออกไป ในไม่ช้าร่างของคนทั้งสี่ก็ไปปรากฏอยู่หน้าอาคารสำนักงานแห่งหนึ่งย่านนางเลิ้ง ผู้คนที่นั่งรถผ่านไปมาเห็นชายสี่คนยืนแก้ผ้า ที่คอมีป้ายแขวนข้อความ ผมค้ายาบ้าลูกพี่อยู่บนนี้ครับ เพียงไม่นานภาพนั้นก็ถูกแชร์ออกไปจนกลายเป็น Talk of the Town ในโซเชียลมีเดีย แล้วกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนหนึ่งก็เดินทางไปถึง จนพักหนึ่ง ประตูหน้าสำนักงานก็ถูกเปิดออก แล้วคนที่อยู่ด้านในพร้อมกับผู้หญิงก็ถูกรวบตัวนำไปสอบสวนยังสถานีตำรวจ มันยังไม่ใช่ตัวใหญ่จริงนะเนี่ย ไตรภูมิเอ่ยขึ้นขณะนั่งอยู่บนรถฝั่งตรงกันข้าม นายทวารได้ยินจึงพูดขึ้นบ้าง เดี๋ยวมันไปอยู่ในห้องขังค่อยไปเค้นมันอีกทีครับนายท่าน ไตรภูมิส่ายหน้า ไม่ต้องหรอก ท่านไปถามมันต่อหน้าตำรวจเลย นายทวารพยักหน้าก่อนที่ทุกคนบริเวณนั้น จะยืนค้างราวกับถูกสะกด คนเป็นลูกพี่ใหญ่ที่ถูกสวมกุญแจมือถามขึ้นอย่างแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า มันเห็นเพียงนายทวารที่อยู่คนเดียว แกเป็นใคร เป็นผีเหรอ อย่ามาหลอกฉันเลย ฉันไม่เคยทำผิดอะไร ไอ้พวกนี้มันปลักปลำ นายทวารไม่เอื้อนเอ่ยใดๆ เขาตบพลัวไปที่ใบหน้าของมันจนหงายไปอีกทาง ก่อนสยะยิ้ม บอกมา ลูกพี่ของเองเป็นใคร ถ้าไม่บอกกูจะจับแก้ผ้า ให้เหมือนไอ้พวกนี้เลย มันยืนตัวสั่น สายตามองไปยังลูกน้องที่สติเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวพร้อมจะเป็นบ้าทุกขณะ บอกไม่ได้ครับ ถ้าบอกผมตายแน่ๆ นายทวารจึงปัดมือไปกลางอากาศ เพียงเท่านั้นก็ทำให้คนดังกล่าว เนื้อตัวล่อนจ้อน เขานำป้ายอีกแผ่นมาแขวนคอมัน พวกผมค้ายาบ้า รัฐมนตรีดิเรกชัยอยู่เบื้องหลัง เป็นเวลาเดียวกับที่ผู้สื่อข่าวเดินทางมาถึง และทุกคนในที่นั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวตามเดิม ขณะเดียวกันภาพไลฟ์ก็ถูกส่งไปยังเครือข่ายโซเชียลมีเดีย ทั้งคนที่ยืนแก้ผ้าและข้อความที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าอกของพวกมัน อยู่ดีไม่ว่าดีดันมาหาเรื่อง แล้วนี่ถ้าไม่ติดว่าให้ตายได้ที่วาเอาตายเลยนะเจ้าคะ ไตรภูมิพยักหน้าให้ เพราะเขาก็เชื่ออย่างนั้น ระหว่างขับรถกลับที่วามองไปยังโทรศัพท์เมื่อได้ยินเสียงโทรเข้ามา เออ นายคะ ที่วาขอประทานอภัยนะเจ้าคะ ตอนที่นายท่านคุยอยู่กับคุณยายกับน้องโบนัส คุณมินทิลาโทรเข้ามาค่ะ แต่ที่วาลืมบอก ตอนนี้โทรเข้ามาอีกแล้วค่ะ เขามองไปก็ส่ายหน้า บอกไปว่าผมไม่ว่างนะ เธอก้มหน้ารับคำสั่งทันทีก่อนจะดึงหูฟังขึ้นมา ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่วาพูดค่ะ คุณทิวา เลขาคุณไตรภูมินะคะ นี่มินทิลาโทรมานะคะ ไตรภูมิว่างหรือยังคะ นายยังไม่ว่างเลยค่ะ เอาไว้จะแจ้งให้ทราบนะคะ ปลายเสียงเงียบสักครู่ จากนั้นสัญญาณก็ตัดไป ทำไมนายไม่คุยกับเธอแล้วเจ้าคะ นี่โทรมาสองรอบแล้ว ทิวา เธอผวาทันทีเมื่อได้ยินเสียงของนายทวารดังขึ้น เธอมองผ่านกระจกมองหลัง หล่อนห้ามแสเรื่องความคิดของเจ้านายเป็นอันขาด ทิวารู้ตัวก็รีบยกมือกราบไปยังไตรภูมิ ทิวากราบขอประทานอภัยนะเจ้าค่ะนายท่านเจ้าขาทิวาสะเพร่าไปเองเจ้าค่ะ แล้วก็หันไปขับรถโดยไม่พูดจาอะไรอีกเลย เพียงครู่เดียวเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ทิวายังประหม่าที่ถูกดุอยู่ก็กดปุ่มเป็นเฟซไทม์ จึงเห็นใบหน้าบัววารายปรากฏขึ้นมาคุณทิวาคุณไตรภูมิอยู่ไหมคะ หล่อนมองไปทางไตรภูมิซึ่งหันมาพอดี ก่อนพยักหน้าแล้วรับเครื่องมาถือไว้ สวัสดีครับคุณหมอบัวคิดถึงผมแล้วครับเธอหน้าแดงทันทีแต่ก็พยายามรวบรวมสติ รู้อยู่ว่าถ้าเขาทักทายอย่างนี้แสดงว่าเขายังว่างอยู่ และอารมณ์ดีแน่นอน คุณอย่าสำคัญตัวผิดนะคะอย่างบัวเหรอจะคิดถึงคุณ เขายิ้มพลางมองออกไปนอกตัวรถ คนเรานี่ ปากกับใจไม่ตรงกัน ถ้าคุณไม่คิดถึงผมก็คงไม่โทรมาหาผมหรอกครับจริงไหมครับ เธอชี้หน้าทันทีที่เขาจับได้ซ้ำยังพูดซะตรงจนเธอเสียอาการ บัวไม่ได้คิดถึงคุณแต่บัวมีปัญหากับคุณค่ะ สายตาเธอจ้องมองเขาไม่วางจนไตรภูมิรู้สึกแปลกใจ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเธอยื่นหน้าเข้ามาใกล้ คุณไตรภูมิ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ ทายาทมัจจุราช อี พี สิบห้า ได้จบลงแล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี สิบหก ตอนที่ชื่อว่า เสือร้ายจ้องขย่ำสมันน้อย รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ